นะครับ
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 21/2557 เรื่อง ห้ามบุคคลเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ตามที่ได้มีคำสั่งให้บุคคลเข้ารายงานตัวณหอประชุมกองทัพบกเทเวศในวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10 นาฬิกา ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 1/2557 ฉบับที่ 2/2557 ลงวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 และฉบับที่ 3/2557 ลงวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 รวมจำนวน 155 รายนั้น เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขสถานการณ์ปัญหาความขัดแย้งของบ้านเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงห้ามบุคคลตามคำสั่งดังกล่าวเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุมัติจากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติสำหรับบุคคลใดที่ไม่เข้ารายงานตัว ตามคำสั่งจะถูกติดตามจับกุมและดำเนินคดีทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ